โอเคบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาเราะซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ หลังจากที่เราได้หยุดไปหลายวันเราก็กลับมาเรียน หะดีษนะครับวันนี้ก็เข้าสู่หะดีษบทที่25 episode ที่11หลังจากที่เชคได้กลับไปนะครับเราก็ได้ท่องจำ24บทแล้ววันนี้หะดีษบทที่25ก็ อยากจะทวนหะดีษของวันก่อนที่เราได้ทวนไปครับ หะดีษ ที่รายงานจากท่านจารีร อิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวกล่าวรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันลายัรฮัมุนนาสลายัรฮัมุฮุลลอฮ์มุตตะฟักุนอะลัยฮิอันจารีรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวกล่าวรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันลายัรฮัมุนนาสลายัรฮัมุฮุลลอฮ์มุตตะฟักุนอะลัยฮิอันนี้ก็คือทวนหะดีษของ บทที่แล้วนะครับบทที่24นะครับส่วนหะดีษของบทที่24เอา อันจารีร อิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ
عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
มันลา
من لا
ยัรฮะ
يرحم الناس
ลา
لا يرحمه الله متفق عليه.
เราส่งใบไม้ไปให้บรอครับ เล่นใช่ไหม เอาฟัดล อันจารีรไม่ได้อยู่ในหน้าจอไม่ได้เปิดให้ดูครับเอา อันจารีร
عن جرير
อิบนุอับดุลลาห์
بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم
กล่าว
قال:
มันลา
من لا يشهد.
ไม่ได้เอาส่งให้ ได้ไหม นี่คือผลของการไม่ตั้งใจนั่งลงครับ เอา อันจารีรอยู่ไหมอยู่อันจารีรอิบนุอับดุลลาห์
عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من لا يرحم الناس لا يرحمه الله متفق عليه.
แปลว่าอะไรครับหะดีษบทนี้
ผู้ที่ไม่เมตตามนุษย์อัลลอฮ์ก็จะไม่เมตตา เขา
เมตตา มนุษย์ผู้ที่ผู้ใดก็ตามที่ไม่เมตตามนุษย์
ผู้ใดไม่เมตตา อัลลอฮ์จะ
อัลลอฮฺตะอาลาก็จะไม่เมตตาคนนั้นผู้นั้น ตามเอาบรอครับ อันญะรีร
عن جرير بن
อับดุลลาห์
عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من لا يرحم الناس لا يرحم الله.
มันลายัรฮามุนนาสนาร์แปลว่าอะไร ไฟนรก ผู้ใดก็ตามที่ไม่เมตตาไฟเหรอ ไม่เมตตาอะไรครับ
มนุษย์
ผู้ใดก็ตามที่ไม่เมตตามนุษย์อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่
บล็อก
หะดีษของวันไหนครับ
หะดีษ
วันนี้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่วันก่อนส่ง โอเคส่งต่อครับ
عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم
มันลา ยัรฮัม
من لا
นาส
يرحم الناس لا يرحم الله متفق عليه.
มาชาอัลลอฮ์ อย่าอ่านว่านาร์อ่านว่านาส คุลอาอูซุบิร็อบบินนาส นาสคืออะไร
มนุษย์
มนุษย์นาร์คืออะไร
นรก
นรกไฟนรก ครับอันจารีร ไม่ได้อยู่ในหน้าจอ
عن جرير عن عبد الله رضي الله عنه
กอละตั้งใจครับตั้งใจฟัง
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لا يرحم الناس
มันลายัรฮามุนนาส
من لا يرحم الناس
นาสลา
لا يرحم الله
ลายัรฮามุลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์
متفق عليه.
จัยดแปลว่าอะไรครับ ผู้ใดก็ตามที่ไม่เม
ตามมนุษย์
ตตามนุษย์ อัลลอฮ์ก็ จะไม่อะไร ก็จะไม่เมตตาเขา โอเค ของวันนี้นะครับ อ่านพร้อมๆกันก็ได้โอ้นั่งลงครับ อันอบีฮุไรเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لا يشكر الناس
ولا يشكر الناس
لا يشكر الله
لا يشكر الله.
رواه الترمذي.
رواه الترمذي.
عن أبي هريرة رضي الله عنه กอละ
قال
กอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
มัน ลายัชกุรินนัส
من لا يشكر الناس
ลายัชกุริลลา
لا يشكر الله.
รอวาฮุตติรมิซี
رواه الترمذي.
แปลว่าอะไรมันลายัชกุรินนัส ผู้ใดก็ตามที่ ผู้ใดก็ตามที่ไม่ขอบคุณมนุษย์
ไม่ขอบคุณมนุษย์
อัลลอฮฺตะอาลาก็จะไม่
ไม่รับ
ผู้ใดก็ตามที่ยังไง ผู้ใดที่ไม่ขอบคุณมนุษย์ นะ เข้ากับว่าเขาไม่ได้ขอบคุณอัลลอฮ์ โอเคนั่นคือความหมายคร่าวๆผู้ใดก็ตามที่ไม่ขอบคุณผู้คนเท่ากับว่าเขา ไม่ได้ขอบคุณอัลลอฮ์ตะอาลา โอเคแต่ว่าแน่นอนการขอบคุณอัลลอฮ์ตะอาลานั้นมาก่อนโอ้อ่านพร้อมกัน อันอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ
عن أبي هريرة رضي الله
กอละ
قال
กอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
صلى الله عليه وسلم
มันลายัชกุรินนาส
من لا يشكر الناس
ลายัชกุริลลา
لا يشكر الله.
รอวาฮุตติรมิซี
رواه الترمذي.
อันอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ
عن أبي هريرة رضي الله عنه
กอละ
قال
กอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
มันลายัชกุรินนัส
من لا يشكر الناس
ลายัชกุริลลา
لا يشكر الله.
รอวาฮุตติรมิซี
رواه الترمذي.
เอาอ่านให้ฟัง
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من لا يشكر الناس لا يشكر الله.
แปลว่าอะไรครับ ใช่ใช่แปลว่าอะไรครับ
ผู้ใดก็ตามที่ไม่ขอบคุณ มนุษย์
โอเค
เท่ากับ
เท่ากับว่าเขาไม่ได้
เขาไม่ขอบคุณมนุษย์
โอเคถูกต้อง แล้วก็ รายงานโดยบันทึกโดยติรมิซี หะดีษติรมิซีที่จริงก็มีหลายหลายเขาเรียกว่าอะไร หะดีษคล้ายๆกัน แต่ว่านี้ง่ายที่สุดแล้วก็ชัดเจนที่สุดเอาต่อมาครับอันอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم
มันลา
من لا يشكر الناس
ลา
لا يشكر الله.
ลายัชกุริลลาห์มาชาอัลลอฮ์เอาต่อมาครับ ได้ไหมใครตอบ
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
โอเค
من لا يشكر الناس لا يشكر الله.
นาม
رواه الترمذي.
โอเค ถูกไหม
لا يشكر الله.
ลายัชกุริลลา โอเคถือว่าเขาไม่ได้เอาแปลหะดีษให้หน่อย ผู้ใดก็ตามที่
มนุษย์
ไม่ขอบคุณมนุษย์ก็ถือว่า
ไม่ขอบคุณอัลลอฮ์
เขาไม่ได้ขอบคุณอัลลอฮฺตะอาลา โอเคเดี๋ยวค่อยอธิบายหะดีษส่งต่อพี่น้องอายุ เอาส่งต่อครับอย่าเล่นเยอะเอา โดนแทงเลย ตะฟัดดัล อันนบีฮุไรเราะห์ที่เปลี่ยนหน้าจอเพราะว่าจะได้ไม่ได้อ่านตามหน้าจอไงครับเอาต่อมาอันนี้คือหะดีษของวันก่อน ครับ อันนบีฮุไรเราะห์ รายงานจากท่าน อันนบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
มัน
من لا يرحم
ลายัชกุริมันลายัชกุรินนัส
من لا يشكر الناس
ลายัชกุริลลา
لا يشكر الله.
โอเค รอวาฮุ
رواه الترمذي.
ลาวาฮุตติรมิซีโอเคความหมายของหะดีษบทนี้นะครับคร่าวๆฮาดะหะดีษยูอักิดูอันยัชกุรุนนัสอันยัชกุรุนนัสอะลาอิห์ซานิฮิม หะดีษบทนี้ก็คือเป็นหะดีษที่นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้ นะส่งเสริมให้เรานั้นเป็นผู้ที่ รู้ถึงความดีของพี่น้องของเราเมื่อที่เขาได้ทำความดีต่อเรานะครับก็เรานั้นเป็นผู้ที่ขอบคุณ นะเรานั้นเป็นผู้ที่ขอบคุณแน่นอนขอบคุณอัลลอฮ์ผู้ศรัทธาจะต้องขอบคุณอัลลอฮ์อย่างที่ท่านเชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบได้กล่าวในกอวาอิดุลอาร์บะห์นะครับหลักสี่ข้อเกี่ยวกับเรื่องชิริกเป็นริซาละห์โดยเชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบรอฮิมะฮุลลอฮ์ตะอาลาท่านได้กล่าวว่าอิดาอุติยะชะกรเมื่อที่ได้รับนะครับจากอัลลอฮ์ก็เป็นผู้ที่ขอบคุณอิดาอุติยะชะกร วะอิดาอิบตุลียะซอบรเมื่อที่ถูกทดสอบนั้นเป็นผู้ที่อดทนวะอิดาอัซนะบะอิสตัฆฟะรและเมื่อที่ได้ไปทำบาปก็เป็นผู้ที่ขออภัยโทษและหนึ่งในนั้นก็คือข้อแรกนั่นก็คืออิดาอุติยะชะกรเมื่อที่ได้รับปัจจัยยังชีพจากอัลลอฮ์หรือว่าอัลลอฮ์ตะอาลาได้ประทานให้เขาแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากอัลลอฮ์ตะอาลา และเขานั้นเป็นผู้ที่ขอบคุณ แล้วก็แน่นอนบางที อัสบาบต่างๆที่พี่น้องเขาช่วยเหลือเรามานะครับจะเป็นเสียสละให้เวลาให้กับเราในเรื่องของความรู้เราก็ต้องนึกถึงนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องของเราหรือว่าจะเป็นเรื่องของริสกีก็ตามจะเป็นเรื่องของ การช่วยเหลือทางวัตถุก็ตามที่พี่น้องของเราเราก็ต้องเป็นผู้ที่ขอบคุณแน่นอนต้องขอบคุณอัลลอฮ์เพราะทุกอย่างนั้นมาจากอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างที่พระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวะมาบิกุมมินเนียมะตินฟะมินัลลอฮ์ และสิ่งใดจากความโปรดปรานนั้นย่อมมาจากที่ท่านมีนั้นย่อมมาจากอัลลอฮ์ตะอาลา แล้วก็วะมันจาฟะฮุกูกะอัลคอลก วะมันจาฟะฮุกูกอัลคอลกฟะฮุวะอับอะดุอานิชชุกรและผู้ใดก็ตามที่เขานั้นปฏิเสธนะครับการขอบคุณผู้คนก็ถือว่าเขาก็ได้ปฏิเสธการขอบคุณอัลลอฮ์ตะอาลา ดังนั้นก็ต้อง ขอบคุณการขอบคุณพี่น้องของเราก็การขอดุอาให้เขาญะซากัลลอฮุค็อยรันขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาตอบแทน รู้ถึงบุญคุณที่เขาได้ทำให้เราให้ได้ช่วยเหลือเราวะชุกร ลายักตะซิรอะลากอลบัลยัชมัลอิอติราฟบิลญะมีลวัดดุอา วะรัดอัลฟิอลฮัซันนะครับฟิอลฮุซัน ซึ่งการขอบคุณนั้นก็ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดแต่ว่าบางทีก็รวมถึงการกระทำของเรารวมถึงการขอดุอาให้พี่น้องของเรา ในเวลาที่พี่น้องของเรานั้นไม่ได้อยู่ต่อหน้าเรารู้ว่าพี่น้องคนนี้ได้ช่วยเหลือเราเราก็ขอดุอาให้เขา เพราะว่าหะดีษบางบทของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อที่เรานั้นขอดุอาให้พี่น้องของเรา ในช่วงเวลาที่เขาไม่ได้อยู่ก็คือเขากออิบก็คือมาลาอิกะห์ก็ขอดุอาเช่นนั้นแหละให้เราด้วยเช่นเดียวกันเราหวังให้เขาได้รับความดีด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเขาช่วยเหลือเรามาตลอด นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็คือการกล่าวญะซากัลลอฮุค็อยรันขอให้อัลลอฮฺตะอาลาตอบแทนท่านด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือเป็นการแสดงออกขอบคุณนะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผู้หญิงก็ขอบคุณมากค่ะใช่ไหมครับก็เป็นการขอบคุณพี่น้องแสดง ให้เรานั้นแสดงออกมาซึ่งการขอบคุณ มีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวที่บันทึกโดยบุคอรีแล้วก็มุสลิม อินนาอุมินันนาสอะลัยยะฟีฮุสบะติฮิมาลีอบูบักรวะมาลิฮิอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษบทนี้นะครับว่า คนที่ได้ ช่วยเหลือและให้ประโยชน์ให้แก่ฉันมากที่สุดก็คือท่านอบูบักรซิดดีก แม้กระทั่งในเรื่องของเงินทองของเขาด้วยเช่นเดียวกันที่เขาได้เสียสละ ในการช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮ์ซึ่งท่านนบีได้พูดถึงซอฮาบะห์พูดถึงคอลีฟะห์ท่านนี้ท่านอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุพูดถึงการช่วยเหลือพูดถึงการเป็นซอฮาบะห์พูดถึงการที่ท่านได้ใช้ทรัพย์สินของเขาช่วยเหลืออิสลามท่านนบีได้พูดถึงท่านอบูบักรซิดดีกว่าเราคุนตุมุตตะคิดันหากฉันจะเอาใครเป็นเพื่อน นะมินันนาสคอลีลันเพื่อนสนิทละตะคัตตุอบาบักรินคอลีลันฉันก็จะเอาอบูบักรเป็นเพื่อนสนิทของฉันเป็นสหายของฉัน นั่นแสดงให้เห็นถึงท่านนบีได้พูดถึงนะครับพูดถึงการช่วยเหลือของท่านอบูบักรซิดดีกดังนั้นพี่น้องท่านใดที่ได้เคยช่วยเหลือเราเราก็ต้อง นึกถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเขา โดยที่บางทีพูดดีเกี่ยวกับเขาให้พี่น้องฟังก็ได้นั่นไม่ใช่การนินทาเพราะเราพูดดีชมพี่น้องท่านนี้ให้กับพี่น้องคนอื่นฟังรวมถึงการที่เรานั้นช่วยเหลือเขาด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นการ เชียร์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็เป็นความใจบุญของท่านนบีที่ได้เอ่ยถึงซอฮาบะห์ท่านนี้และหะดีษบทนี้ก็หมายถึง นะครับที่บ่งบอกถึงว่าความใกล้ชิดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อท่านอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ และมีหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวนะครับว่า ได้กล่าว นะครับได้กล่าวให้พูดญะซากัลลอฮุค็อยรันนะครับหะดีษที่บันทึกโดยซิรมิดีถ้าหากคนใดคนหนึ่งได้ทำความดีให้แก่เขาให้เขานั้นกล่าวญะซากัลลอฮุค็อยรันแท้ที่จริงเขาได้สรรเสริญพี่น้องท่านนี้แล้วเนื่องจากการกล่าวญะซากัลลอฮุค็อยรันเป็นคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เรานั้นขอให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงตอบแทนพี่น้องของเรานะครับนั่นก็ผู้ใดก็ตามที่เขาได้เห็นความดีนะครับที่พี่น้องได้ทำความดีต่อเขาก็จงกล่าวขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงตอบแทนท่าน โอเคนั่นก็เป็น คำอธิบายสั้นๆแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสในซูเราะห์ดูฮาว่าวะอัมมาบินิอ์มะติร็อบบิกะฟะฮัดดิษ และส่วนความโปรดปรานแห่งพระเจ้าของเขาของเจ้าเจ้าก็จงแสดงออกซึ่งหมายถึงว่าจงเล่า ความโปรดปรานใดก็ย่อมมาจากอัลลอฮฺตะอาลาแต่บางทีอัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งพี่น้องบางท่าน มาช่วยเหลือเรา เราก็จงแสดงออกหมายถึงว่าเล่าให้พี่น้องคนอื่นฟังว่าพี่น้องคนนี้ มาชาอัลลอฮ์อัลลอฮุมะบาริกขอให้อัลลอฮฺตะอาลาประทานความบารักะห์ความสิริมงคลให้แก่เขาเขาได้ช่วยเหลือนี้ในชุมชนนี้อะไรอย่างนี้ก็คือการแสดงออก นะครับฟะอัมวะอัมมาบิเนียมะติร็อบบิกะฟะฮัดดิส อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายสั้นๆของหะดีษบทนี้นะครับแล้วก็หะดีษของเราวันนี้ ก็คือมันลา ยัชกุรินนัสท่านนบีได้กล่าวว่าผู้ใดก็ตามที่ไม่ขอบคุณมนุษย์หมายถึงว่าไม่ขอบคุณไม่รู้ถึงบุญคุณ ไม่ได้ขอบคุณเขา ไม่เห็นถึงคุณค่าของเขาและไม่ได้ขอบคุณเขา ลายัชกุริลลาถือว่าเขาอัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่ลายัชกุริลลาถือว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาไม่ได้ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นะครับหะดีษบทนี้นั้นบันทึกโดยอิหม่ามทิรมิดีและท่านเชคอัลบานีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีห์นะครับ นี่ก็จะเป็นการเรียนของเราในศูนย์ของเราในศูนย์เรียนรู้ซุนนะห์คนบ่อทองจังหวัดสตูลอัลฮัมดุลิลละห์เราก็มีการเรียนมะดีนะห์ก่อน นะครับมีการเรียนภาษาอาหรับนะเบื้องต้นโดยใช้หนังสือหลักสูตรจากมหาวิทยาลัยมะดีนะห์ประมาณบ่ายโมงกว่าๆหลังจากดุฮรีของเราเสร็จและเราก็เรียนหะดีษและทุกวันจันทร์นั้นเรามีสอบนะครับพี่น้องที่เรียนออนไลน์ก็สามารถขอข้อสอบได้เหมือนกัน แล้ววันก่อนก็ได้สอบไปให้อธิบายหะดีษให้เติมช่องว่าง ของหะดีษที่ขาดไปด้วยพี่น้องบางส่วนก็อธิบายไม่ได้ ส่วนน้อยที่อธิบายได้ดังนั้นเราก็ต้องกลับไปทวนอินชาอัลลอฮ์วันนี้ก็เพียงพอแค่นี้เราขอดุอาให้อัลลอฮ์ตะอาลาประทานความสำเร็จให้เรานะครับให้เรานั้นเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เรานั้นได้รับชัยชนะในทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์ ก็นะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกวะอะตูบุอิลัยกก็มาอาซานตามปกติได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราก็ละหมาดก่อน 4 โมงเย็นก็ได้นะครับอัสรี อินชาอัลลอฮ์เพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องเขาจะ มาอ่านรุกยะห์ นะครับ โอเคซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะ
ตีสองสี่สิบแล้ว
อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกวะอะตูบุอิลัยก
ตีสองเร็วพี่ก็
พรุ่งนี้ก็ไลฟ์สดนะครับเรียนตามปกติเราก็อาจจะหยุดเพียงแค่บางทีอาจจะเป็น
เสาร์อาทิตย์
วันศุกร์
จันทร์เสาร์
หรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
วันอาทิตย์ก็อาจจะเรียนวัลลอฮุอาลัม
เรียนออนไลน์
อย่าหยุดเยอะถ้าหยุดเยอะเกินก็มี feedback จากพี่น้องบางท่าน ที่บางท่านบอกว่าโอ้มาชาอัลลอฮ์เรียนเยอะ บางท่านก็บอกว่าอย่าหายไปไหน นะครับเขาก็ต้องการให้สอนอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นพี่น้องที่มาเรียนก็คือมีส่วนร่วมในการตอบคำถามของเราใช่ไหมในการอ่านหะดีษถ้าหายไปหมดก็คือ การเรียนของเราก็ ให้อุสตาดพูดคนเดียว เหมือนส่วนใหญ่อาจารย์ส่วนใหญ่ที่เขาไลฟ์สดในสตูดิโอก็นักเรียนแทบจะไม่มี การเรียนแบบนั้นนะมันบารักะห์น้อย อันนี้การเรียนแบบนี้อินชาอัลลอฮ์ นะครับอินชาอัลลอฮ์เพราะว่านักเรียนมีส่วนร่วมในการตอบคำถาม ถ้าบางทีฟังอย่างเดียวบางทีพี่น้องที่ฟังสด เขาก็อาจจะไม่ได้ท่องจำหะดีษเหมือนที่มานั่งเรียนกับครูหรือว่าอาจารย์นะครับวันนี้ก็เพียงพอแค่นี้ฮัมดุลิลละห์